เด็กหุบปากแหละ
ครับ นี่ไงเงินอยู่กับพ่อนี่เงินที่จะแจก เงินอยู่ใส่ มาแม่ค้าเงินอยู่ไหนเงินอยู่ในมือแม่ค้าไหมล่ะเอามาแจกเอามาคืน เงินมีเหลือ10 บาทนี่พอได้ไง
ขอหน่อยไหมคะ
โอเค ไปเลยไปเลยซื้อมาสู่เด็กน้อยกินหน่อยปกติก็ได้
โอ้ยเขาใส่
มึงเสียจัง
เอามาให้หนู
โอเค
สตรอเบอรี่หนู
แม่ค้าไม่ใช่หนู จะดับเป็นแม่ค้าแล้วตอนนี้นะ โอเคยังพร้อมเปิดร้านหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เอาสต๊อกมาเติมค่ะ ลูกค้านั่งนี่ลูกค้านั่งนี่
ไปกินด้วย
โอเคนั่งนี่โอเคมาเปิดร้านแล้วจ้า
ไม่ใช่ยำแบบนี้แล้วเนี่ย
กินมันกินไม่ได้มันเคี้ยวจะแมง แค่มันจะแมงของพี่ไตตะเคี้ยวใส่ปาก มาเอาเงินมาแจกเราเด้อ เกี่ยวเอาเงินไหม เอาไหมครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้มาต่อคิวตรงนี้ลูกค้าหน่อย
แม่คะ
โอ้แม่ค้าโอเคแม่ค้า
แม่คะ
เจ้าเดี๋ยวเจ้าส่งผู้ใด เขาทานแล้วเขาอยู่เขาแล้ว อ่ะลูกค้าเขากดไหมลูกค้ากดตรงนี้ครับหนูเดินมาตรงนี้อ้อมมาอ้อมมา เสียงอะไร อ่ะโอเคแม่ค้าบอกชาวเปิดร้านแล้วเปิดร้านแล้วจ้า
ไม่นานแล้วค่ะ
อ่ะลูกค้าพร้อมยัง
พร้อมแล้วก็ไปต่อแถวสิ
เออไปต่อแถวก่อนไปต่อแถวก่อน
ไม่ต่อแถวให้อยู่
ไปอยู่ข้างหลังไปอยู่หลังพี่ไปอยู่หลังพี่ครับ
ไปอยู่หลังมาไปอยู่หลัง
แป๊บเดียวไปอยู่หลังพี่ก่อนไปอยู่นี่ ได้ไหม
เกี้ยวอยู่ข้างหน้าก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยวเราจะ
พี่ขอหน่อย
อ่ะพี่ได้แต่
ขอหน่อย
โอ้ยลูกค้าขโมยของแล้วนี่
ไม่เป็นไร
ได้ไหมนี่
ไม่เป็นไร
ลูกค้าโดนจับไหมนี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
เอามาหยอดตังค์
ลูกค้าก็
ให้พ่อหยอดให้ไหม
วางเดี๋ยวลูกค้าก็วาง
เปิดก่อนลูกค้าเปิดก่อนอ้าว
ลูกค้า
เอาใส่ไป
นะคะ
เอาไปลูกค้าก็ค่ะ
นะร้านค่ะ
เนาะ
พี่ขอหน่อยพี่
โทรศัพท์ใครล่ะ โทรศัพท์หมวยแล้ว
พี่ขอด้วยนะ
ลามมากชอบพี่น้องครับ ส่งขึ้นทำไม แต่ผมเรียกไม่ได้ ผมเรียกไปซื้อข้าวไอ้น้อง